เอาละครับนะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมBUBULIGHTNINGอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็ตอนนี้บ้านเราก็สร้างขึ้นมาได้ชั้นหนึ่งแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนั้นเลยนะเดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับผมโอเคก็ที่จริงผมได้ถ่ายตอนที่สร้างบ้านอยู่ครับก็ทั้งหมดเป็น36นาทีเนาะก็เป็นอะไรที่นานมากแล้วผมตัดออกเนี่ยแล้วก็ประมาณนั้นเลยมันก็ประมาณนั้นเลยนะ ก็มาเป็น10นาทีนะครับผมก็เลยตัดออกเลยอยู่9นาทีเนาะเป็นอะไรที่เป็นคลิปเร็วนะ ก็ประมาณนั้นเลยนะไม่มีอะไรมากครับก็วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เนี่ยผมว่านะ ผมอยากจะต่อเติมบ้านให้เสร็จอยู่นะครับผมแต่แบบ ผมว่านะ เอาแค่นี้พอดีไหม มันเลยดูเล็กไปนะครับผมคิดว่าดูดิ ผมไม่รู้นะ ผมว่าค่อยขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาลงเหมืองกันก่อนนะครับผมนะก็อุปกรณ์ที่ผมมีตอนนี้ก็คือ iron pickaxe ที่ผมไปหามานะครับผมนะนี่คือ iron ครับ นะ นี่คือแร่ที่ผมหามาได้ก็คือ lapis ครับ lapis แล้วก็ redstone นะครับผม emerald นี้ได้มาจากหมู่บ้านเจอทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วเนาะโอเควันนี้ก็จะมาลองหาเพชรกันดูนะครับนะถ้าไม่เจอก็ ช่างเถอะนะ โอเคตอนนี้กรอบผมก็มีประมาณนี้นะ ส่วนเหล็กก็เอามา3ก้อนแล้วกันเนาะเผื่อได้ใช้นะเผื่อได้ใช้นะเผื่อ pickaxe เหล็กมันพังครับเผื่อเพชรมันเยอะเกินนะครับน้องๆไม่ใช่แต่ถ้าเพชรมันเยอะจริงก็แบบก็อยากจะเจอเพชรเยอะๆอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยทำไมซอมบี้มันขึ้นบนบกแล้วมันไม่โดนไฟเผาวะ โอเคเอามาเปลี่ยนกับกางเกงเก่าๆเลยกันแล้วกัน นะ เฮ้ยทำไมซอมบี้มันถึงมีกางเกงดียังวะ ไปก่อนนะมันกระป๋องนะครับผมต้องใส่เพื่ออยู่รอดครับอยู่รอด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 นะครับผมโอเคเราลงเหมืองเลยดีกว่านะ นี่ผมใส่ skin อ๋อทำไมผมใส่ skin อะไรวะลืมเปลี่ยนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าจะทำ skin ใหม่อยู่นะเปลี่ยน skin ใหม่ก็เป็นอะไรที่จะเอาใช้ได้ยัง โอเคอันนี้ก็มาขุดเหมืองขุดเหมืองนะขุดเหมืองไปเลยอันนี้โอเคมาเรามาขุดเหมืองกันต่อนะครับใช้ step เดิมในการหาเพชร ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรนานเลยนะครับไม่ใช่พูดนะ มันจะเจอไหมวันนี้ ผมว่าเรา ทะลุทะลวงไปเลยดีกว่าเนาะใช้เหล็กแม่งเลยแล้วกัน ตุ้ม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 ไปแล้ว ตุบตุบตุบ ไหนดูสิ ไม่เจออะไรแล้วนะ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่มันตะเลือนะมันตะเลือแล้วอ่ะตายเด้อ ไม่เจออะไรจริงๆโอเคจากนั้นเราก็ลองผ่าครึ่งตรงนี้ดู ปั๊บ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  ทำไมมันเจอแต่หินอันนี้จังวะ นี่อุ้ยวางไม่ทัน อู้วางไม่ทันว่ะถ้าวางทันนี่คือแบบจะหายหมดเลยนะครับหินพวกนี้ นะจริงๆโอเคกดไปกดไป ทะลุตรงนี้ก็ยังไม่เจออะไรตอนนี้เสียงคนก็ลงเพลงนะลงอีกแล้ว เจอเล่นดิเพื่อนขอเพชรหน่อยได้ไหม มันไม่มีเล่ให้เลยอ่ะดูดิ มันจะทำไมตรงนี้มัน อ๋อตรงนี้โอเคดูผิดนะครับดูผิดขออภัย อันนี้มันจะมีเพชรหรือไม่ อยู่ในอันไหนอันนี้อันนี้มีถ้ามีระเบิดนะ เจอง่ายมากถ้ามีระเบิดนี่ แต่เพชรอาจจะหายก็ได้ไงถ้าใช้ระเบิดนะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับคุณผู้ชมครับผมเรียกว่าใช้ไหม ไม่ใช่ไม่อยากใช้แล้วครับคือ creeper มันไม่ค่อยมีให้ ไม่มีหรอกนะมีอยู่นะ เออมีอยู่ เพชรจะมาอยู่ไหนได้ไหมเนี่ย มีไหมครับ ไม่มีนะ ไม่มีเพชรเลย เดี๋ยวเราลองขุดตรงไปเรื่อยๆไหมขุดตรงไปเรื่อยๆ จึบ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  โอเค ก็เอา pickaxe มาเพิ่มนะครับ แล้วมาแล้วทำมาแล้ว เอาเอาเอา ผมว่าได้เวลาที่เราต้องไปต่อแล้วแหละนะ คงต้องไปต่ออีกนานนะครับคุณผู้ชมคุณท่าน ต้องไปอีกนานเจ็บอีกนาน โอเคตรงนี้เป็นบล็อกนี้ นี้ มันก็ ปั๊บโอเคหายหมด จึ๊บ ปั๊บ หายหมดในพริบตานะครับก็ตอนนี้ถ้ามีแต่ก็มีรถไถยังไม่รู้อยู่ในบ้านผมแต่มันก็ไม่เจอเพชรแล้วนะครับน้องๆโอ้โหก็ดูดิครับทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่มันเพชรใช่ไหม นี่มันอะไรนี่มันคือเพชรใช่ไหมเสียงเดิมเลยนะเจอเพชรครั้งแรกนะ มันมีกี่ก้อนกันนะกี่ก้อนกันนะ เพชรมันมีกี่ก้อนนะ ชื่อให้โอ้โห ผมว่าน่าจะมากเลยผมว่า ไม่น่าจะผมว่ามันเยอะเลยครับเพื่อนไม่พี่น้องชาวไทยถ้าเอาไปแค่หินนี่คือหายไปกับลมเลยนะ เลสโกเรานะ ว้าว ว้าวว้าวมีกดร้องให้เลย นะครับ พูดยากนะ โอเคขุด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  น้องเคยเห็นขุดหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ว้าว คือแตกไปเลย โอ้ทุกคนดูดิเยอะแยะมากมากมายไก่กองครึงโต๊ะครึงครึง ด้านบนมีอีกไหมนั่นน่ะ ทุกคน ผมไปดูด้านบนก่อนนะครับนะมันเยอะจังวะ จึ๊บจึ๊บ ว้าวยอดเลย นี่หลอกดิ นี่หลอกดิ เยอะมาก กี่ก้อนไหมทุกคนว้าว เยอะมากตอนนี้นะจุดนี้ กี่ก้อนวะเนี่ยสี่ก้อนโอ้โหสี่ก้อน มันเยอะไหมสี่ก้อนโอเค เดี๋ยวไม่ใช่สี่แปดก้อน ว้าว คนดูดิ ทำกรอบเพชรได้แปดก้อนเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเลยนิดหน่อยนะก็เลยนับเป็นสี่นับได้ไงเป็นสี่วะเนี่ยเฮ้ยแปดก้อนทุกคนเฮ้ยดูดิ เฮ้ย โอเคโอเคป่ะแต่เรากลับบ้านดีกว่านะครับผม Let's go let's go ขึ้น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 มันสูงยังไงเนี่ย แบบแบบไหลแบบหนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่แบบห้าแบบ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  มันกดย่องทำไมวะเนี่ยโอ้ฝนตกฝนตกมานี่ ปึ๊บออกเอง เข้ามาแล้วฮะโอ้ แล้วก็จะทำการแบบนี้เลยนะโอ้โหดูดิครับมันทำได้ทุกอย่างนะครับมี8 เม็ดนะ แต่เราก็ต้องแลกด้วยไอ้นี่นะ เอ้ย ช่วยไม่ได้ จากวันนี้จะมีเรา กับ pickaxe เพชรเร็วนะ ไปอยู่5 เม็ดทำไมได้วะทำดาบดีไหม ผมไม่รู้นะ ทำดาบอาจจะเป็นเรื่องที่ดีเหรอครับ ผมว่า เทไม่ถูกเอามาเลยแล้วกัน เปียกกลับไม่ได้ด้วย โอเคมีดาบใหม่แล้วโว้ยดาบ diamond นะ diamond ก็เก็บไปนะไปนะ ไป ดูหินผมเต็มกล่อง นี่กล่องผมฟิตจัดนะฟิตจัดประหยัดจริงตรงไหนวะ มีอะไรไหม มีแค่เพชรที่เราจะไปขุด obsidian แล้วก็ทำลาวานะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเอา obsidian ทำลาวายังไงวะ obsidian ทำประตู Nether นั่นแหละนะเจ๋วเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองไปหาที่ที่มันมีลาวาดูก่อนนะครับผมถ้าไม่เจอก็ค่อยมาหากันต่อใน part หน้าแล้วกันเนาะ มีแม่มดด้วยทุกคนเรามาลองดาบใหม่กันดีกว่า โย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 อย่าปาอย่า โอเคเจ๋วเลย ไปไม่ไปหาแมงมุมทำไมวะนี่ โอ้โหมีดาบใหม่แล้วนะเนี่ย diamond sword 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 หรือ sword ก็ได้นะผมนะแต่มันไม่ใช่ซอสแต่มันเป็น sword หรือซอสวะไม่รู้มันอาจจะเป็นซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ได้นะพูดเรื่องเกียอะไรกูเนี่ย what the fuck โอเค ผมต้องการลาวาผมเข้ามาในบ้านทำไมวะเนี่ยอ๋อจะเอาดาบมาเก็บในดาบเก่าผม sugar sugar ทิ้งไปเลยแล้วกันปั๊บ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็ทิ้งไปเลยแล้วกันคือดูทิ้งไปโอเคมานะครับ เดี๋ยวนี้ลงไปแบบ professional professional เปล่าน้อง professional โอ้โหมาอีกแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาลาวา ลาวานี่เขาว่าจะอยู่ไว้ที่ต่ำกว่า Y11 นะทุกคนลาวาเนี่ย เขาบอกว่าลาวาอยู่ไว้ที่ต่ำกว่า Y11 เพราะฉะนั้นมันอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะทุกคน โอเคแล้วก็ใช้มันแค่ขุด ไปนะ โอเค ตอนนี้ถ้าทุกคนมองเห็นก็เพิ่มเสียงเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงก่อนแล้วกันโอเคเรียบร้อยก็ไม่เห็นเหมือนเดิมมาเลยนะ ให้ตายเถอะ จึ๊บเจออะไรไหมไม่มีนะ ขอของหน่อยครับขอของหน่อยได้ไหมเพราะฉันอยากได้ของเอาเหล็กก็ได้ปะ ชึบมีอะไรไหมไม่มี ทอสผมไม่พอเอาทหารก็เอาไว้บ้านอีกไอ้บ้ามาบอกกระแจกมากนะไม่เป็นไรเราเจอลาวาก่อนนะเรากดย่องไว้แล้วกันนะเผื่อเดินตกลาวาไม่ใช่อะไร ถ้าได้ลาวาอะไรไม่จากบ้านบนนี่ก็ฉายจะไป ไปเรื่อยๆนะเมื่อก็นั่ง จึ๊บอู้เจอเหล็ก เจอเหล็กต้องใช้เหล็กปั๊บใช้เหล็กขุดเลย ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ไปเจอของดี มีลาวาให้ผมไหมครับเดี๋ยวไปทำประตู Nether ขอหน่อยดี โอ้ย ขอลาวาหน่อยไล่ไหมไม่ใช่หล่นมาจากหัวเลยนะเว้ยไม่ใช่นะแบบนี้ไม่เอาไม่เอานะ หล่นมาจากหัวนี่ก็ เดสมาเล่นะในเกมนะ โอ้คนนี้ก็เหล็กนี่ตายเถอะ คุณมาใหม่นะชึบ ไปเรื่อยๆครับทุกคนตอนนี้นะครับผมจะเงียบทำไมเนี่ย ไปเลยยาวไป โอ้แจ่มจริงๆเราจะกลับไปเอาเรียกว่าอะไรวะไปเอาถ่านนะครับที่บ้านนะไปเอาถ่านที่บ้านครับ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บแวบแวบแวบไหลแวบสองแวบสามแวบสี่แวบห้าแวบหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็มานะฮะจุดนี้ไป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 ขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยตายซาร่ามันสูงขนาดนี้ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วอะจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บดูนี่ขนมปังผมแจกแบบมีเป็น40กว่าอันอยู่9อันนะครับทุกคนดูดิใช้แบบเยอะมากนะเพราะว่าหนึ่งวันก็กินไปเยอะเลยนะขนมปังก็ให้พลังงานแค่2ขีด2ขีดนะบางครั้งก็จะสุ่มให้4ขีดก็ได้นะนี่ก็ไม่แน่ใจ นะทางนะครับ ปะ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  แล้วก็จึ๊บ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  เฮ้ยจึ๊บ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 ฟึ่งฟึ่งเฟยฟึ่งฟึ่งเฟยเอามารัวๆเลยเอามารัวๆเลยป้าป้าป้าเป็น20อันเลยไม่แล่นะครับที่จะมากมายนะน่าจุดตรงนี้ ผมจะวางไปทำไมเนี่ย ดู torch ผมเต็มบ้านเลยนะ torch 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 หรือ torch หรือ torch ถ้าแบบดิสข้างหลังหรือว่าธรรมดา torch torch เฉยๆ torch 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 โอเคไป เอ้ยอึบจะนั่นนั่นตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวซอมบี้เกิดเอ้ยจอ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  เฮ้ยโอเคมาแล้วมาขุดต่อแล้วนะขุดต่อแล้วนะทุกคนโอ้โห โอ้โห ตอนแรกผมว่าเพชรที่ผมเจอผมก็จะทำเป็นปกคลิปแต่ไม่ทันแล้วครับทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขุดหาลาวาแล้วกันเนาะเอาเป็นรูป ประตู Nether แทนจากรูปบ้านเราถ้าไม่เจออะไรเลย โอเคเราต้องสร้างประตู Nether ให้ได้ก่อนนะครับณจุดนี้นะจากนั้นเราก็ต้องเตรียมของให้ full ก่อนนะ iron full diamond ก็ได้นะก็ไปปราสาท Nether เลยนะครับ ไป Nether แหละปราสาท Nether มันหายากนะแต่เข้าไปในประตูเจอปุ๊บโอ้โหเป็นอะไรที่ผมโคตรจะดีใจเลยนะครับผมจริงๆ โอเค เอาเป็นอย่างนี้ โอเคเฮ้ย redstone เกือบมองข้ามนะครับ มีอีกไหม มีถ่านอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถ่านมันแบบผมแนะนำให้เก็บนะครับถ่านเนี่ยเพราะมันเป็นของสำคัญนะครับเวลาลงเหมืองเราต้องใช้ถ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บไปเถอะนะถ่านเนี่ยถ้าใครมาว่าแบบมีเยอะแล้วไม่จำเป็นหรอกต้องจำเป็นในสักวันนะครับทุกคนเพราะว่า torch เนี่ยเรามักจะใช้เยอะนะครับเวลาไปไหนไปตอนคืนแบบเจอหมู่บ้านเจออะไรที่เราจะไปตอนคืนคือเราต้องใช้ torch หมดเลยเว้ยนะครับก็เวลาจะ craft อะไรคือเราต้องใช้ถ่านมากเลยนะถ้าใครเกิดมาแล้วเจอถ่านนี่คือแบบดีใจมากเลยนะครับนะ ลองคิดดูดิเกิดมาวันแรกแล้วแบบ ไม่มีถ่านให้เลยครับนะแบบมันจะเป็นยังไงว่าอยู่ในความมืดนะครับมันก็มองไม่เห็นอะไรใช่ไหม ก็ถ่านก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ประมาณนั้นเลยถ่านเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเราอย่ามองข้ามนะครับเราต้องเอาถ่านด้วยนะครับนะถ้าเราไม่เอาถ่านแล้วก็มีที่ผายแน่นอนนะต้องเป็นคนเอาถ่านนะ โอ้โหที่พูดทีนี่มาเป็นเพลงเลยเนี่ย ฝากไว้นะทอสผมเยอะ โอ้ทุกคนนะเมื่อกี้มันบั๊กเห็นไหมครับมันบั๊กแล้วมันเจอลาวาเดี๋ยวผมกดย่องก่อนนะคือมันเจอลาวาเป๊ะๆแต่ผมเดี๋ยวผมแตกนะครับน้องๆมีแล้วเหรอ โอ้โหมีเหล็กด้วยมีทั้งเหล็กมีทั้ง redstone redstone ก็มีประโยชน์นะครับเอามาทำอุปกรณ์ redstone ที่เกิดมา craft ของให้มันมีค่าได้นะครับผมนะไม่ใช่ว่ามา craft แค่ torch หรืออุปกรณ์ทำแบบทำสิ่งที่เราไม่เข้าใจอย่างเช่นแบบพวกเครื่องอะไรต่างๆแค่นั้นนะคือทำได้หลายอย่างมากเลยนะครับ redstone นี่นั่นแนะนำให้เก็บมานะ ไม่มีแล้วเนาะผมจะขุดไปเรื่อยๆที่ Y 9นะครับเพราะว่า Y ต่ำกว่า Y 11นี่คือมันจะเจอลาวาเยอะนะครับประมาณนั้นนั่นไง พูดอย่างไม่ทันขาดคำมันโดนผมแล้วไอ้บ้า
มาบอกแตกมากโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลยแม่งป้ามาเต็มหน้านี่คือเกือบแตกครับน้องๆดูดิบอกแล้วไงว่าแบบถ้าเจอลาวาจริงจังนี่ก็ผมอาจจะแตกได้นะ ปรับไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้โหมันมาอีกแล้วมันมาเป็นชุดเลยนะนี่โอ้โหเป็นเซตผักเป็นเซตผักฤดูร้อนเลยนะเราเนี่ยมันมาเป็นเซตเลยนะมันมาเป็นเซตสุดคุ้มนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะ โอ้โหดูดิผมเจอบ่อลาวาขนาดยักษ์ฮะนี่ ใต้นี้อาจจะมีลาวาหรือ emerald ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีลาวาอยู่แล้วเปล่าวะใต้นี้อาจจะมีเพชรหรือ emerald หรือทองก็ได้นะไม่งั้นก็ redstone นะครับเพราะว่าใต้ลาวามันมัก จะมีพวกนี้นะแต่ที่เจอมากที่สุดใต้ลาวาก็คือทองกับ redstone นะครับนะ emerald นี่คือไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะแต่ก็มีอยู่อะก็มีอยู่โอ้โหนี่มันแบบเป็นบ่อลาวาแบบเล็กๆครับเข้าใจไหม เออเป็นบ่อเล็กๆที่มีอยู่ทิศหนึ่งอะทิศหนึ่งจริงๆเนี่ยมีแค่เนี้ยด้านนี้มีอีกไหมโอ้โหยังมีอีกนะครับโอ้โหไปไกลมากโอ้โห มีเยอะอย่างกับน้ำบาดาลนะอย่างกับน้ำประปานะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน มันแตกแล้วผมแตกแล้วโอ้ยอย่างนี้เนี่ย อะไรวะ เอ้าทำไมมันตกเนี่ย
ผมลืมกดย่อผมลืมกดย่อครับทุกคน เฮ้ยดาบกับ pickaxe 5 diamond เฮ้ย5 diamond เลยนะนั่นนะอย่าหายนะดาบกับ pickaxe อย่างอื่น ก็หายเลยหยอกหยอกก็อย่าหายนะของนะโอ้โหจะหายล้านทุกคน pickaxe อย่าหายนะ pickaxe เฮ้ย เฮ้ย ของหาย ทำไมอ่ะ เยอะ โอ้ยอุตส่าห์เจอให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรไม่สนใจไปกลับบ้านอย่างนั้นก็เจอบ่อลาวาแล้วนะ diamond ก็ไปหาก็ได้หาตอนนี้ก็ได้ diamond นะ diamond หาตอนนี้ก็ได้ครับ diamond เพราะว่า diamond ตอนช้างมันจะมีอยู่หนึ่งกองหนึ่งกองนะครับในหนึ่งกองนั้นจะมี1 ถึง 10เม็ดนะครับผมนะ diamond นะ เพราะฉะนั้นหาง่ายอยู่แล้วนะหนึ่งกองก็คือ16คูณ2 16คูณ16นะครับผม นะครับ ในหนึ่งช่างนี่ก็คือพื้นที่16คูณ16นะครับผมและพื้นที่16คูณ16นั้นก็คือต้องมี y ที่เท่ากับ10 y ที่เท่ากับ16ลงไปเท่านั้นนะครับถึงจะเจอ diamond ก็คือ16คูณ16ก็แล้วก็คูณ16ลงนะครับ แล้วก็16คูณ16คูณ16ก็คือกว้างยาวสูงทั้งหมดคือ16นะครับนะนับจากใต้พื้นโลกนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะก็ประมาณนั้นเลยนะหาเรื่อยๆครับเอาจริง เลยครับโอเค นะครับ ของผมหายก็ช่างมันนะครับพยายามปลดปล่อยมันให้ได้นะครับผมก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะ
แล้วก็เอา pickaxe มาต่อนะ แล้วกูจะเอา pickaxe อันนี้มาทำไม
ไม่มี pickaxe เพชรแล้ว ไม่กูก็หายโอ้เจริญอะไรชีวิตเจริญกันมึงทีนี้นะครับ เจริญแล้วผมทีนี้เจริญกู โอเคจุดลงไป เราต้องการเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าไม้นะไม้ โอเคจุดลงได้ดิจิตอล แตกไป ไม่มีใครเสือกนะครับอย่ามีนะเว้ยเสียวตูดเลยเว้ยเตะ เสียมา
ไปไปกลับกลับไปไป
เมื่อกี้อาหารผมเยอะมากเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้ดูดิมีทั้งแบบเนื้อวัวนะ แบบแต่โชคร้ายอ่ะตายเพราะเรื่องเป็นเรื่องเลยผมนี่โอ้ ตายเถอะนะครับมันก็ตายแล้วนี่ไง
เอาอะไรอีกวะ ฮะนี่อะไรวะเนี่ยโอ้ไม่เอาไม่เอา โอ้ยเดี๋ยวเอานี้ดีกว่า แล้วก็ pickaxe เนี่ยโอเคได้แล้วอ่ะ จากนั้นเราก็จะไปตักน้ำ มา จากนั้นอาหารก็จะหมดจากนั้นผมก็อาจจะตายก่อนที่จะได้ขึ้นมาก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบลงโดยการวิ่งแบบ super speed นะ go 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 go
ยา ยายาวิ่งแบบสุดความเร็ว ยาวิ่งให้เร็วที่สุดที่จะทำได้โอ้ โห ไป จะถึงแล้วเว้ยจึ๊บถึงแล้วจากนั้นก็ ด้านใต้เอาจากนั้น เราก็จะวางน้ำ โอ้ จากนั้นเราก็จะขุดไอ้นี่มาเลยนะ ขอสัก10ก้อน ผมว่าแม่งต้องตกแล้วผมว่าแม่งต้องตกลาวาแน่เลยนะเพราะฉะนั้นขุดแบบนี้ดีกว่าขุดแบบมีสติและสมาธิ นั่น
ว่าแหละตกไหม
ไม่ตกโอเค
ดีนะที่ผมคิดทันนะครับว่ามันต้องมีลาวาอยู่ด้านใต้เพราะฉะนั้น
ขุดแบบนี้เลย นะ
จึ๊บจึ๊บได้มาแล้วปึ๊บวางโอเคอันต่อไปครับทุกคน โอเค คือผมมาปุ๊บโอเคสาม ก่อนที่หลอดอาหารผมจะหมดเร็วเข้าเพื่อน เอ้ย สี่ อันนี้เลยกัน คือผมว่าลาวาไม่ต้องไหลมาจากด้านข้างแน่ๆนั่นไงว่าแล้ว กดเอาไว้ โอเคเอ้ย ห้า หก ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย แตก ยา เฮ้ยแตกดีแตก เฮ้ย เก้า เฮ้ย เฮ้ย10โอเคจากนั้นผมต้องการอีก4นะเพื่อเอาไปทำโต๊ะ enchant ครับนะมา หนึ่ง โต๊ะ enchant ต้องการ4ครับ มืดตึ๊บเลย ขอโทษหน่อยได้ไหมครับ มาตรงนี้ ใส่กับนี้ ปึ๊บ ไหนวะ ทางนู้นใช่ไหม โอเคมา โอ้เยอะแยะ โอเคไม่เป็นไร เอ้ย ตุ้ม12เฮ้ย อะไรผมเนี่ย13เฮ้ย14หรือไม่14โอเค ลงลง ลงกันเถอะนะ นะจ๊ะปั๊บปั๊บ นี่ไงปักทอส ปักทอสทอสทอส ไปต่ออูไปต่อมันไปต่อได้อีกเหรอ โอเคผมเอาเหล็กมาทำมันนั่นก่อนนะเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่า เอาไม้ทำไฟแช็กนะครับเพราะผมมีฝิ่นแล้วนะฟริด ที่จริงมันไม่ได้อ่านว่าฝิ่นไม่ใช่เหรอมันอ่านว่าฟริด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 อ๋อเข้าใจแล้วฟริดฟริดนะครับอ่านว่าฟริดไม่ใช่ฟริดนะครับฟริด เขียนอะไรเขียนอะไรฟริดนะครับนี่ไงมัน FLINT นะครับนะ คือมันตัว N มันก็อ่านว่าฟริดไม่ใช่เหรอฟินอ๋อมันอาจจะมีไม่ได้ฟินฟิน อาจจะนะกำลังฝึกอังกฤษนะตอนนี้น่าจะอยู่นี้นะแต่อันนี้ผมก็สอบมาแล้วนะแล้วก็สอบผ่านด้วยผมก็ไม่ฝึกอีก รถอาหารจะหมดเพื่อนขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วเฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป ไปตายบ้านไม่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 เพื่อนเราจะไม่ตายตรงนี้นะเพื่อน ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราจะไม่ตายตรงนี้เพื่อนนะครับนายต้องช่วยเราเอาละสิ่งสำคัญจึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ จึ๊บเอาละ โอเคก็ที่ผมทิ้งไว้คือผมกลัวของมัน spawn หายไงเวลาตายแล้วครับ โอเคของหายชักชิ้น ชักชิ้นเลยครับหายชักชิ้นเลย โอเคมาเอาเหล็กที่อันนี้จริงก็มีอยู่แล้วนะแต่เอาเพิ่มใช่ จากนั้นนะครับเราก็จะมาโอ้โหฟินดูผมเก็บเอาไว้ดิเยอะแยะมากมายนะ ที่ผมต้องการมีแค่นี้นะโอเคตรงนี้นี่ปั๊บก็ได้ไปเช็คมาโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะถือแล้วกันนะเดี๋ยวผมเผลอกดครั้งนี้คือบ้านลูกข้างหลังเลยนะโอเคที่ผมจะเอาไม่ใช่เอาใส่ไม่ใช่เอาใส่วางตรงนี้ตรงนี้ จึ๊บหนึ่งสองสามจึ๊บ หนึ่ง สอง จึ๊บ หนึ่งสอง สาม จึ๊บอันนี้จริงมา10 อันคือมันจะไว้ข้างๆก็ได้เลยนะแต่ผมแบบ มันเลยดูดีกว่าครับมันดูดีกว่านะดูดี perfect นะ perfect มีการ perfect ด้วยนะ เฮ้ยผมขอตรงนี้ออกแล้วกัน แตกแตกดิแตกดิเอือหล่นมาเลย ผมจะทำแบบสูงนะครับแบบผมลองทำแบบสูงดูแล้วผมเห็นช่องอื่นเขาทำนะครับผมคิดว่ามันน่าจะทำได้นะแบบให้มันสูงกว่า3บล็อก3บล็อกครับข้างๆนะถ้ามันทำไม่ได้ก็ช่างมันนะ อันนี้มันต้องทำได้ดิครับเราเชื่อใจตัวนายนะไหมครับเออแล้วมึงทำกูตกด้วยนะไหมครับเวียน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เอาจะลองดูตรงนี้ครับตรงนั้นด้วย ปึ๊บ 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 เออโอ้โหตกมาทำอะไรตกมาทำอะไร เมื่อกี้คือมันจะสร้างเสร็จแล้วนะครับแต่ผมอยากได้สวยๆไงเข้าใจไหมมันต้องแบบ มันก็ต้องสวยครับทุกคนถ้าผมอยากได้สวยผมก็ต้องได้สวยใช่ไหม ปึ๊บเล็งดีว่างจึ๊บ จึ๊บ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 เราลองจุดดูพร้อมแล้วทุกคน3 2อุ้ยแบบสูงพิเศษโอ้โหพิเศษ20ไม่ใช่ทุกคนดูแบบสูงพิเศษว้าว โอ้โหเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาของไม่เก็บนะครับแป๊บแป๊บแป๊บ ผมเอาของไม่เก็บก่อนนะ แอดนี่แล้วก็ รั่วด้วยถังน้ำด้วยเอาดาบมาสักอันนะ ไปแจ็คสลับกับ ใส่งูนี่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเกราะเอาออกก่อนเกราะ บล็อกมาโตะนะครับ แล้วก็มาสลับกับ ที่นี้แล้วกันเนาะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ชิงโอเคเราไปสำรวจกันดีกว่า ย่อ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 หูเกือบตายบ้า อีกตัวอีกตัว ไอ้บ้าเฮ้ยเกือบโดน ไปดูโลกนี้เธอกันเถอะย่อยังมีเกี่ยวกันยิงอะไรมานะ เข้าไปแล้วตอนนี้ก็กำลังเข้าเลยนะ บลูดิ้งอ่านว่าอะไรวะบลูดิ้งเหรอ ก็เพิ่งเป็นเด็กอะก็เพิ่งมาไงเพื่อนๆเข้าใจไหมโอ้โห เฮ้ยทุกคน เฮ้ย ผมสร้างปราสาทมาเจอไอ้นี่ไอ้ผมสร้างประตูมาเจอเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่า ปราสาทสีดำเฮ้ยมันจะมีตัวยิงธนูด้วยครับทุกคน เฮ้ยดูดิผมสร้างมาเจอปราสาทสีดำอ่ะเฮ้ย อย่างแจ๋วอ่ะ นะครับโอ้มีเรียกว่าอะไร มีทรายเหรอที่มันเป็นดินด้วยครับอย่ายิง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 ตกตายไม่เอาไม่ดี อย่ายิงนะเพื่อนเพื่อนนายอย่ายิงเรานะ ไปแล้วอย่ายิงนะ ดูดูทุกคนมันมีแบบไอ้ทรายอะไรนี่ด้วยอ่ะ ไอ้ทรายที่มันทำให้เดินแล้วเหนื่อยครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวตามมา ไม่เห็นใช่ไหมเอาเก็บแล้วไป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 โอ้ โอ้เหนื่อยกลับมาแล้วโอ้โหเหนื่อยเลย เดี๋ยวเราเข้าบ้านค่ำ โอเคผมได้ทราย โซยเซนทรายวิญญาณทุกคนเนี่ยที่มันไปทำ Wither อ่ะ โอ้โหได้ของดี เฮ้ยดูดิ ไม่ใช่บิดอะไรบ้านี่ ว้าวผมทุบยังไงวะเนี่ย รอทุบนานล้านชาติที่ตายเถอะนะ แตกโอเค ก็ใส่เก็บไว้ในกล่องนี้แล้วกัน โอเคเรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่ามาปิดคลิปกันเลยนะปิดคลิป กันเลยดีกว่าผมปรับมุมมองก่อนนะ โอเคนะครับนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับนะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์คือกดให้เพื่อนดูได้นะครับนะกดติดตามนะกดลูกกระดิ่งนะครับเรื่องทั้งหมดด้วยนะครับนะ ถ้าเครื่องใครมีให้กดตกลงก็กดด้วยนะครับนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับเจอกันไปนะครับผมไปแล้วนะ